ในในครัวนี่แหละ
ก็ มีสามหน่วย
อืม <coughs> ซ้ำนี่ละ
ผักชีผักติ๋วผักติ๋วกับปลูกเอง
ผักพี่กระปุกบ้านเฮา
ปลูกบ้านห้าเอง
เดี๋ยวปุ๊บกินปั๊บ
รอบสาม
มันอู้กับบ่แม่นะอู้มันเขาขัวทั้งเบิดนี่หาเขียดกับบ่เห็นพี่น้องเอ้ย
อ่า
เหมือนแกงหอยเลยนะ
ป๊า ดเลือก
อะก็อุหออุกับอุอันนี้แหละมันอุ
เขียดหน่อย
เหมือนแกงหอยนะ
ยาชิอ่อมเขียด
ดูดู
งมหาในงมหาในถ้วยเขาขัวพี่น้องเอ้ย
<laughs>
หาเขียดบ่เจอติ
อืม
มากินปุ๊
กินกิน
เทียบอะไรแต่เขาขัวแล้วบัด
คุณพ่อทำอะไรให้ล่ะคุณปุ๊
โอ้นึ่งข้าว นึ่งข้าวแล้วก็ต้มข้าว
มาแล้วเหรอปุ๊
ตั้งไว้ก่อน
มาแล้วเมื่อวาน
ข้าวเหนียวเราไปวัดมื้อวันพระ
ตั้งไว้ก่อน มาเข้าไปไหน
อ๋อวันนี้ไปวัดเขานึ่งข้าวเหนียวไปวัดแล้วเขาก็ห่อข้าวให้อย่างเงี้ยเหรอ
อืม
สามีเธอบอก
ห่อเอง
ห่อเองอีก
สา สามีแห่งชาติ
อืม
สามีแห่งชาติและสามีปูน
เออ
ให้ก็ได้ ลมก็ได้ตีก็ได้
อืม
ใส่ก็ได้
ให้ ให้กันอยู่เมื่อเช้านี้
หายแล้ว
ให้กัน เลกันซื้อพักมาสิไปวัดถุงน้อยถุงใหญ่ถุงใหญ่ถุงน้อยอยู่
อืม
เลิกเนาะ
เอาถุงเอาถุงน้อยไว้เอาถุงใหญ่ไปวัดเขาจะเอาถุงใหญ่ไว้เอาถุงน้อยไป
หายกันย้อนอันเอาของไปวัด พระสิกินลงมานะ
ให้กัน
ผม
เอามาหน่อยดิ
ผมเกือบ
เอามาหน่อยดิ
นั่นแหละจึงกินผักผักบุ้งพอดีเลย
อันกระทะทอดอีหยังตัวนี้ค่ะ
ผักบุ้งไฟแดง
ไม่ใช่ตัวนี้ทอดอะไร
เมื่อวาน
ทอดเอ่อมีทอดไข่เปล่า
บอกคนที่ทอดปลา
เออ ทอดไข่ดาว
เมนูเช้า กินข้าวกัน ฝั่งนี้ไม่ย้อนแสงใช่ไหม
ย้อนนิดหน่อย
ย้อนนิดหน่อย
อันนั้นบอกปุ๊ ถ้าทอดปลาแห้งบอก
ทอดปลาทู
เออ
แต่ว่าเปิดแก๊สอะไร
มันจะกินหลับเปิดแก๊สบ่ได้
ไม่ เหมือนมิวอะไปที่บ้านเปิดแก๊สที่หน่อย
อืม
เปิดแก๊สที่หน่อย เออมิวเปิดเมื่อวาน
อ่ะโคตรหาเอาเขียดบัง
มาป้อม ป้อม
เออป้อมนะ
ใส่ละป้อม
ของเรา
เรื่องยังเรื่องว่า
ไหน
แฮกเราหาเราหาเจ้าหาใส่ป้อมขอยยังไม่เห็นป้อมยางมาอยู่เจ้าระยานทิพย์อยู่แล้ว
ไหนอะ
ระยาทิพย์
มีคือมีเอิญป้อมฉันดอกเขาคือมีเอิญมัน
กินแล้วเขาเรียกแล้ว
บอก
อืมผักบุ้งก็สดๆอืม
ขอบนะ
กรอบ
กรอบ
อืมเด็ดมาก็เอาผัดเนาะ
เคี้ยวดังกรอบกรอบ
แล้วไปซื้อตลาดอ่ะเขาเก็บเย็นเราไปซื้อมันตอนไหนก็ไม่รู้มันก็ข้ามคืนอะ
อืม
อืมอันนี้สด
อืม มะขามก็กรอบมะขามไม่ใช่มะเขือ
ๆมะเขือกระกอบมะเขือสดๆน่ะ เก็บมาแต่ต้นเลย
อืม
ป้าจะที่ปลูกเอาพันธุ์เจ้าพระยาเนี่ยแหละลูกสวย
อืม พันนี่แหละ
อาจารย์พญา
อืม
โอ
เด้อแม่ที่เอามาเฮอตอนทับ
้ย
มา
ไปตอนนั้นนะ
ชื่อเพราะเนาะ
ตอนมาบอกใหม่ๆนะเอามาแล้วมาเสียบ
เอาเสือไม่รู้เหรอผัก
เจ้าพญานาหมื่นนะ
มันนี่
อืมเจ้าพระยา
เขาจะเตรียมดินไว้ก่อน
เออปุเลยนี่โอ้กินได้เบิดเลย
พระเจ้าเอาแกะมาไว้วะใครเอาแกะมามือเจ้า
อ่าเออ
ก็ใช่
เอามาเมื่อวาน
วางยากเลย
มันเลยบุญเลยบุญรอดนอน มันก็เอามาหมด
อืมผัดผักบุ้งเป็นต้น ให้ต้นน้อยๆเลยทุกคน
ดีนะค่อยเด็ดนะถ้าป้าไทยบ้านเด็ด
เนี่ยแหละเขาบอกว่าคนมีเนื้อคู่ไกล
ถ้าป้าไทยบ้านเด็ดนะ
เอาหมดแล้วมันเสียดายเนาะ
เออมาทั้งเครือ
ย่าย่ากินแต่ยอดจริงๆ ไม่น่าจะมีแฟนใต้หัวบันไดบ้าน
เมื่อก่อนพ่อแม่บอกว่าอย่าไปเอาผัวไกล
เจ้าคือบอกคนกินข้าวเบื่อเจ้าใส่น่ะ
เด้เนี่ยใจกินนะ
เจ้าคนกินได้เขียดน้อยแท้ หืมคนหาได้เขียดน้อยข้าวเบื่อใส่บักหลายคือบ่กิน อีนาย
ใช่สุรินทร์กินไหมเนี่ย
กินไม่เป็น
กินไม่เป็น
กินเขียดกระโดดไวนะเดี๋ยว
เขาบอกว่าไอ้นั่นสูงนะแคลเซียมสูงนะ
อืม
แต่เราไม่เคยกิน
ทอดอะไรนะ
ผักติ้วผักติ้ว ปลูกปีที่แล้ว
ผักติ้วปูนคอย ปูนคอยอยู่ข้างซ้ายก็บ่ใหญ่จักเทื่อ มันกระแตงเดี๋ยวมันตายไปเลยบ่
หืม อะไรตัวนั้นอันนั้นละตัวนั้นละ
ผักติ้ว บ่
อืมเดี๋ยวมันจะหยอดแม้นนี่นะ
อยู่นี่น่ะบ่
ผักติ้วอยู่สาเฮานี่ละนี่
เจ้าเก็บดูมันมันได้ใหญ่แล้วบ่
บ่มันกำลังแตกยอด
มันแตกยอดว่าซั่นว่า
ปลูกปีที่แล้วปีนี้ได้กินแล้ว
ให้มันเป็นงาซะก่อนเป็นหยัง มันพอบอกยอดมาเด็ดปั๊บเด็ดปั๊บ บ่ได้เกิดซะเนาะมันว่า
อืม ดอกแคก็ดอกแคนี่ รอดสะ
โอ้ยอดเส้นผักบุ้งอลังการมาก
ไปกินให้หมดเดี๋ยวไปให้บุญเหลืออีกบุญเหลือมันรอดเลย
เออ เอาไปเฮือมือนะแม่โอ้ยมันกินไหวจนว่าอืม
ว่า มันชอบ
มันชอบ
นั่นเฮ็ดแห้งแตกบ่ฮะ
ทั้งเดือนทั้งแต่
ข้ามปากกินกินบักเขือว่ะ
อืมไม่หรือเปล่าเนี่ย
ไปคนละ
มันทำอะไร
ดอกปลา
ทอดปลา เอาไข่ต้มก่อนเด้อ
ต้มไข่บ่
นั่นนั่นไหม้แล้วน่ะ ควันขโมงแล้ว
อืม มันจะเท่ากันไง ทอดปลาไหม ผักบุ้งยาเป็นวา อ่องเขียดก็ข้าวเบื่อเต็มถ้วย
เอาเบอร์
ไม่คำสีเบาเลย
ทุกอย่างเกินพอดีหมด
เกินเกินพอดีหมด
มันใหม่เข่า มันใหม่เข่าในท้องป่า
ปลาส้มเหรอ
อืม
อืม
ถ้าผสมต้องตีไข่ขาวใส่
อ๋อ
ไข่เบิดบ่ใช่ดอก
เทคนิค
อืม มันได้ไม่ติด
เจ็บแล้ว ผักพี่เนี่ยทำไมไม่เอาไปกินสะ
ฮะ
ลืมแล้วหรือ
เขาอยู่ในถ้วยนั้นอยู่ในถ้วยผักบุ้งไฟแดงค่อยก็เลยหยิบออก
แล้วเพลอ ผักตั้งโอนะบอก
อืม
มันเป็นยัง
มันรวมอยู่ก้น
มันบ่เข้ากันบ่
นายอยู่ไหน
เขากินกับกับเพลอผักตั้งโอนะ
ล้างแล้วบ่
ฟังแล้ว
ล้างแล้ว
บ่เจอ ผักตั้งโอแล้วเขากินกับเพลอ
กินกับปลากินกับน้ำพริกนี่แหละ
บ่
น้ำพริกอันนี้นั่นไหน
เบ้เนี่ยน้ำพริกก็ตำอยู่นี่ สุกแล้วบ่ไปในบ้าน
ฮะ
เดี๋ยวแป๊บเดียวจะหาช่วย
สุกแล้วบ่
โอ้
อะไร
ฟักทอง
ฟักทองนึ่งเต็มหม้อ
ฮะ
กินได้ทั้งวันวันนี้
กินแบบนั้นล่ะไม่ต้องเอาเสื้อน้ำตรงน้ำตาลกินนึ่งมากินสดๆเลย
อืม นี่แหละกินแบบเปล่าๆหวานอยู่แล้ว
แม่ ผักบุ้งก็แซ่บ
อืมผักทับโอก็กรอบมาก
เออ
สดๆจากสวนเลยบ่
อืม
อืมโอเค
เอา อันนี้หมัดคือหมัดไว้สองคือบ่เผยไว้
ให้ปูตังโอน ป้าดา
ตรงที่คุณยูโร
อ๋อลืมมันโละอันนี้แล้วเนาะปลูกเนาะก็
อืม
คือบ่เผยไว้
ลืมโละ ลืมโละแล้วเขาเลยอันนั้นนะ โละมาจำแจ่ว
พวกบรอกโคลีกับแตง
แม่น โละมาจำแจ่วกิน
ไปซื้อหมักแตง
เมื่อวานหมดเกลี้ยงเลย
โอ้ ผัดผักบุ้งยอดมันงามไง
อืม
เป็น
งาม
จ้าโรยอะไรมั่งเกลือน้ำตาล
ยาว
กรอบด้วย
ฮะ เอามาโลดเจ้าเลยเข้าโล่งบ่
ฮะ
เจ้าจะทำข้าวโล่งบ่รวยรวยรวยบ่
โล่นอะไรไม่เข้าใจ
<laughs> เขาโลนใส่กันนั่นแหละมาปั้ม
กินเลยกินแล้ว กุญแจออฟฟิศล่ะ
อยู่หันละคนจะเอาเพชรยัง
ป้าแขวนแล้วบ่
ๆป้าเปิดแล้ว
อืม
ป้าเปิดแล้ว
อืม ไอ้แอนส่งงานไม่ให้ปิ้นบอก พอตื่นเช้ามาน้ำมนต์ ทำไมไม่ได้ชุดลูกเสือลูกวันนี้วันพุธวะแม่แม่ตื่นหรือยังวะ
ยังเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ร่วงสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ร่วง
อืม
มาแล้วมาแล้ว
เพิ่งไปเยี่ยมพ่อมาแม่บอกวันพุธได้ไง
แลน
โอ้ยแม่ก็ลงวันลง
เนี่ยในป้อมในป้อมมากินอันนี้ก้อน
แทนแทน
ดุลูก
นี่
แทนโอ้
ไงว่าลูกแต่งตัวผิดไงแบบ
โห
มาเอาให้ไปกินเนี่ย
โอ้ฟักทอง
ฟักทอง
โอ้ยทำไมมันน่ากินขนาดนี้เอากระติก
พี่แอนกินนึ่ง
อ่ะอ่ะป้าเอา
กับย่าอารมณ์
ฟักทองเอากินมาก่อนเลย
ลงมาทางบน
อืมให้ เอฟ ซี เห็นฟักทองเต็ม
มามามา
กับข้าวเลยอือหือ
เต็ม
เป็นตาแซ่บ
เจม
อืม
เจมกินได้อันเนี้ย
นายกขึ้นมา
ฟักทองนึ่ง
โชว์กล้องหน่อย
จ้าจ้า
สุดยอด
เออ
โอ
อืม
โอ้
อายะโชว์โชว์โอ้สวยมาก
น่ากิน
ข้าวเหนียวจิ้มเลย
เออ อืม แซ่บแซ่บเดี๋ยวเราไป
ข้าวเหนียวจิ้ม
มามากิน
ทำกับข้าวก่อน
มันมันหวานหวานพี่แอนข้าวเหนียวจิ้มเลยแล้วร้อนอย่างนี้แซ่บนะ
อืม คนกินเจกินเลย
แต่ก่อนค่อยสมัยเด็กอยู่บ้านเนี่ยอย่างนี้แหละข้าวเหนียวตุ้ยเลย
อืมผัดผักบุ้ง
ผักบุ้งก็อร่อย
อร่อยมากกรอบมาก
เดี๋ยว
อืม
อ่ะ หืมแย่ไม่ร้อนปากเหรอ
อืม เหนียว
ร้อนหนูก็ยังร้อนเลยถืออยู่เนี่ย
อืม
เอาจานมาเสิร์ฟ
อืมพี่แอน
มันหรอปะ
เนี่ย
อืมอืม
มันมาก
อืม
ฟักทองอ่ะ
จริงของ
วันนั้นกิโลที่เราได้คิดตังค์ให้พ่อว่าเลย
ของกาอร่อยมาก ของกาอร่อยมาก
ลูกลูกนี้กี่โล
อืม
ย่าลูกนี้กี่โล
ลูกนี้ลูกนี้เหลือห้าโล
ลูกนี้ห้าโล
อืม
เต็มหม้อใหญ่เลย
เนื้อแน่นเนื้อแน่นเนาะ
แล้วบวก
อืม
อืมแน่นมัน
ฉ่ำ
แน่นนั่น
ใช่ หนาด้วยนะเนื้อมันอ่ะ
เราต้อง
เอฟซี
อันกินตอนมันเขียวๆเนี่ย
บอกว่าตลาดบางกะปิโลละสามสิบน้องเสือ
โอ้ทำฟักทองอย่างนี้ด้วย
โอ้
เอาไปขายตลาดบางกะปิเถอะ
กินข้าวกับบักอึ สุดยอด
แซ่บบัวย่าแกงเขียด
แซ่บ
แกงข้าวคั่ว
หืม
แกงข้าวคั่ว
เจอข้าวคั่ว
รู้สึกว่าเราแกงอันเขียดนะ
เดี๋ยวนะป้าไปโชว์ตรงไหนเราโชว์ตรงนี้
เดี๋ยวโชว์ตรงนี้เบอร์ให้ป้าโชว์ตรง
มันไม่
ข้าวโพดสุรินทร์
นั้น
หมดเหรอ
มันอร่อยนะย่าเนาะ
เออ เข้า
ลวกปากลวกปากลวกปาก
คั่วเมืองสุรินทร์ ใครอยากกินริมรอริมลิ้นบ่ได้เลยว่ะอันมินน้อยร้องนะ
เราก็จะกิน ฟักทองนึ่งกับข้าวเหมือนกัน
ยำยำแล้วก็กินกับน้ำพริกอร่อยนะ
เหรอ
กินกับข้าวอ่ะจริง
อ๋อนี่ไงน้ำพริก
ไม่เชื่อลองดิ
น้ำพริกบอสนี่
อืม
อืม อืม
มันร้อน
อร่อยมากเลย
พี่แอนกินอัพเข้าไปเลย <laughs> พี่แอนไม่ร้อน
ให้ผู้เอามาให้ซ้อนนะ
ไม่เป็นไรปลายช้อนเอา
มันมันมากเลย
ไม่ช้อนตักฟักทองนะช้อนกิน
เอามาดูสิ เอามาดูสิ
ฟักทอง เอ่อแม่ครัวนานๆที่เข้าอ่ะ
ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมง
ทอดปลาดำคลึกคลึก
ฮะ
ปลายังไม่ได้เห็น
โอ้
มาดูสิ
หน้าตาเลย
ยมันกินบักอื้อทอดปลาดำมาแล้ว
เอามาดู
เอาเดี๋ยวเปิดพิษกันแห้ง
ปลาส้มบ่
อืม
ปลาส้ม
คือบ่ชุบไข่
ปลาส้มไหมไม่มีไข่
ปลาส้มในดงถ่าน
ไม่มีไข่
อืม
แต่ละอาหารนี่วะ
ไม่มีอะไรพอดีเลยนะวันนี้นะเกินหมดเลย
แกงแกงเขียดก็เขาคั่วเขาคั่วเต็มหม้อเลย
นี่ไง นี่ไงพอดี
หาเขียดบ่เห็น
นี่ไงพอดี
ผักบุ้งกับย่าเป็นว่า
อืม
ต้องเอาอะไรมาซ้อน
ปลาส้มก็
ไป
สีมืดๆสักหน่อยแต่ว่ารสชาตินี่ใช้ได้หมดนะ
อืม
ไหนชิมสิ
ใช่ไหมเราชิมดิ ผักบุ้งนี่อร่อยนะผักบุ้งก็อร่อย
ระวังก้างนะ
แกงเขียดก็อร่อยพูดถึงอ่ะแต่มันหาเขียดยาก
แนวไหน
เป็นไง
อืมอร่อยอร่อยปลาส้ม
อร่อยไหมว่าแล้ว
ปลาส้ม
รสชาติเพราะฉะนั้นทุกคนอย่า
มาจากยโสป่ะ
เขาถึงบอกว่า อย่ามองแต่ภายนอกให้มองกันที่
มาจากร้านค้า
มาจากร้านค้า
ภายใน
ร้านค้า
อันนี้มาจากที่เลยบอกยโสธร
มาจากร้านค้า
นึกว่าของฝากจากยโส
อ๋อ
แซ่บแซ่บแซ่บ
บอ
เห็นไหมเห็นหน้าตามันดำๆอย่าคิดว่ามันไม่อร่อยมันอร่อย
อืม
ผักบุ้งเนี่ยมันยาวๆว่ามันกินยากอย่าคิดมันแซ่บหมด
กรอบด้วย
ต้องลองชิม เพราะว่าปุ๊ความฝังที่มันงามขึ้นมาก่อน ฝังดำมันเอาไปข้างล่าง
มัน มันไม่เข้า
โอ้แซ่บแซ่บกรอบ
ไม่เข้า
กันหัวหอมตามติดตาม
แม่เชื่อน อยู่หนองแวง น่าจะออกแล้วบอ
แล้วอ่อนเราได้แบบนี้
ออกว่าไหม
ยื่นมากินก้อนหมู
กินก่อนหมูเลยเหรอ
งาน
น่าแบบสุดสิบหกสิบห้าเศร้าเหรอ
เอาลง ลงเบิด
ส่งหมดเลย